เจริญสุขเจริญพรสาธุชนคนโคราชบ้านเอง คนออสเตรีย เดนมาร์กนอร์เวย์ คนทุกที่ในภพสาม ขออภัยไม่ทราบเสียงอาตมาชัดไหมเอ่ยเพราะว่า
ชัดเจนครับพระอาจารย์ครับ
ชัดเจนอ่ะโอเค
ครับ
ก็วันนี้อาตมาอยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์นะ
ครับ
เอาความหนาวมาฝากทุกท่านชื่อชื่อว่าไอซ์แลนด์ก็คือ แดนหิมะ อ่า ก็เป็นเกาะ ในศัพท์ทางการ ที่นี่นี่จะมีชื่อเรียกว่าเกาะมหาสมบัตินะ เพราะว่าพระอาจารย์เจ้าวาดที่นี่ท่านชื่อพระมหาสมบัติ <laughs> มานี่ก็จะมาหามาที่เกาะเกาะมหาสมบัตินะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพระอาจารย์พระมหาสมบัติ เป็นเจ้าวาดวัดพุทธไอซ์แลนด์ ก็จะอยู่ที่นี่ถึงวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดก็จะเดินทางกลับ อาจจะอยู่ที่ไหนจะหนาวเย็นขนาดไหนก็ขอให้อุ่นใจด้วยพระธรรม ก็เข้าเรื่องกัน สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ว่ากันด้วยเรื่องกฎแห่งกรรม แล้วก็ไล่กันมาตั้งแต่ศีลข้อที่หนึ่ง จนเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วก็ถึงศีลข้อที่สี่เรื่องวจีกรรมนี่ก็จะเยอะมากเลย สำหรับวันนี้ และอาจจะอีกวันสองวันทิ้งท้ายก็จะเป็นการ กล่าวถึงศีลข้อที่ห้าก็จะมีคำถามจากทางบ้านฝากมาว่า โทษภัยของศีลข้อที่ห้า ในปัจจุบันและภพชาติต่อๆไป ความครอบคลุมถึงสารเสพติดเสพติดหรือไม่อย่างไร อ่ะเดี๋ยวเรามาค่อยๆวินิจฉัย อ่าค่อยๆวินิจฉัยกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับ ศีลข้อที่ห้า คือเราก็ท่องกันมานะสุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้อนี้ อ่ะมาพอกพูนเพิ่มเติมทบทวน กันนะ ก็มีปรากฏอยู่ในพระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกายปาติกวรรค ที่องค์พระศาสดาได้ตรัสไว้ เกี่ยวกับ อานิสงส์แห่งศีลสมบัติ และโทษแห่งการไม่รักษาศีลนะ ชื่อว่า ศีลสูตรไปค้นเพิ่มเติมได้ศีละคือเป็นสอเสือนะ สอเสือสระอีลอลิง ศีละสูตรนะ องค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษของคนทุศีล เพราะศีลวิบัติ ห้าประการ ห้าประการนี้เป็นไฉน คือ ผู้ทุศีลมีศีลวิบัติในพระธรรมวินัยนี้ย่อมถึงความเสื่อมโภคะอย่างมาก อันมีความประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นโทษข้อที่หนึ่ง ของคนทุศีลเพราะศีลวิบัติ อีกประการหนึ่งกิตติศัพท์ชั่วของผู้ทุศีล มีศีลวิบัติย่อมฟุ้งไปนี้เป็นโทษข้อที่สอง ของคนทุศีลเพราะศีลวิบัติอีกประการหนึ่งผู้ทุศีลมีศีลวิบัติ จะเข้าสู่บริษัทใดๆคือขัตติยบริษัทพราหมณ์บริษัทคหบดีบริษัท สมณะบริษัทย่อมไม่องอาจเก้อเขิน เข้าไป นี้ข้อข้อนี้ชื่อว่าเป็นโทษข้อที่สามของคนทุศีล ผู้มีศีลวิบัติย่อมเป็นผู้หลงทำกาละ นี้เป็นโทษข้อที่สี่ ผู้ทุศีลเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกนี้เป็นโทษข้อที่ห้าของคนทุศีล นี่เรื่องศีลสูตร ส่วนเรื่อง เอ่อ ต่อมาอ่ะนี่เป็นเป็นโทษของผู้ทุศีลนะศีลสูตร ว่าด้วยการ ล่วงละเมิดศีลข้อที่ห้า ส่วน คำว่าสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาที่เราท่องกันมาจน คุ้นปากเนี่ย เอาเรามาทำความเข้าใจทีละคำ นะ เริ่มจากคำว่าสุราเนี่ย สุราเนี่ยหมายถึงอะไร ปัจจุบันมี อ่า option ชื่อแปลกๆสารเสพติดชนิดต่างๆอ่าไวน์เป็นไหมอ่ากระทิงแดงเอ็มร้อยนะ ก็หรือยาแก้ไอโอ้บางทีก็ มีข้อวินิจฉัยที่ อ่าแล้วต้มข้างทางแถว บางจังหวัดเนี่ย <laughs> เป็นด้วยไหมที่นะสุราไทยก็มีสารพัดเลย หรือ อะไรอ่ะเอ่อ ข้าวหมักข้าวหมัก เอามาถวายพระฉันเนี่ยอ่ะมันได้ไหมนี่นะ เอามาค่อยๆวินิจฉัยกัน นะ ก็คำว่าสุรา สุรามีห้าชนิด อันนี้ขอกล่าวที่มาเป็นภาษาไทยเลยภาษาบาลีศัพท์เทคนิคแล้วโยมจะงงนะ สุรามีห้าชนิดคือ สุราที่ทำด้วยขนม นะ สุราที่ทำด้วยแป้ง สุราทำด้วยข้าวสุก สุราใส่สาเหล้าเอ้ย สาเหล้าเป็นยังไงนี่ <laughs> ไม่รู้จัก สาเหล้านะ สุราประกอบด้วยเชื้อ อ่าทั้งห้า ทั้งห้าอย่างนี้รวมแล้วชื่อว่าสุรา ต่อไปคำว่าเมรัย อ่าเราจะเราจะพูดเนี่ยคือสุรา เมระยะใช่ไหมสุราเมระยะเมระยะนี่ในภาษาไทยเราเรียกว่าเมรัย สุราเมื่อกี้ห้าชนิดต่อไปคำว่าเมรัย เมรัยหมายถึงของดอง ของดองห้าชนิด มีของดองก็แบ่งอีกห้าชนิดนะ มีอะไรบ้าง ของดองด้วยดอกไม้ ของดองด้วยผลไม้ ของดองด้วยน้ำหวาน ของดองด้วยน้ำอ้อย ของดองประกอบด้วยเชื้อ ทั้งห้าประการนี้ชื่อว่า เมรัย สุราห้าประการ เมระยะเมรัยอีกห้าประการ แม้ทั้งหมดนั้นก็ชื่อว่ามัชชะศัพท์ที่สามแล้ว สุราเมระยะต่อไปมัชชะ มัชชะนะ แม้ทั้งหมดนั้นชื่อว่ามัชชะ ด้วยสามารถทำให้เมา อ่า สุราเมระยะมัชชะมัชชะคือเมา นะเมา เพราะดื่มสุราและเมรัย ทำให้เกิดความเมา ต่อไปคำว่าปมาทัฏฐานาปมาทัฏฐานาคือเหตุแห่งความประมาท บทนี้เป็นชื่อของเจตนาผู้ดื่มน้ำเมา ก็ดื่มสุราเมรัย แล้วเมา เป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี่คือ ข้อศีลข้อที่ห้าที่เราท่องกัน สุราห้า ห้าประเภท เมรัยอีกห้าประเภทนะ เสพแล้วเมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ส่วนหลักวินิจฉัยว่าบุคคลคนหนึ่งจะผิดศีลข้อที่ห้าหรือไม่ นะจะผิดหรือไม่ผิดอะไรเป็นเครื่องวินิจฉัย เพราะว่า อย่างทางยุโรปนี่ช็อกโกแลตบาง บางชนิดมีแอลกอฮอล์ <laughs> มีแอลกอฮอล์ต้องอ่านพระได้จะไปซื้อดิมันต้องต้องไปอ่านดูนะ บางทีเนี่ยโยมพาไปก็ต้องโอ้นี่มีแอลกอฮอล์นะหรืออาหารบางอย่างนะจะมีแอลกอฮอล์ แล้ว ต่างชาติต่างชาติต่างวัฒนธรรมอย่างเช่นเมืองหนาวเนี่ยเขาจะดื่มเบียร์ดื่มไวน์เป็นปกติ คนเยอรมันนี่ ดื่มไวน์ไอ้ดื่มเบียร์แทนน้ำ <laughs> ดื่มเบียร์แทนน้ำเอ๊ะแล้วแล้วเขาผิดไหม เออประเทศเมืองหนาว ส่วนประเทศเมืองร้อนนะก็ก็ก็ดื่มเหมือนกัน อ่าแล้วแล้วจะยังไงอ่าข้อวินิจฉัยมีดังต่อไปนี้ ว่าผิดไม่ผิด นะผิดไม่ผิดองค์แห่งศีลข้อที่ห้าคือ หนึ่ง น้ำที่ดื่มนั้นเป็นน้ำเมาอ่าน้ำเมามีอะไรบ้างมีสุราห้าชนิด แล้วก็เมรัยห้าชนิดใช่ไหมเอ่ย น้ำดื่มนั้นเป็นน้ำเมา สอง มีจิตคิดจะดื่มน้ำเมา แม่เห็นแล้วมันเปรี้ยวปากสักนิดสักกรึบ <laughs> สักกรึบหนึ่งดีไหมนี่นะ เราเราต้องถามนะว่าจิตคิดจะดื่มนี่ข้อนี้นี่จิตคิดดื่มดื่มไปทำไมดื่มเพื่ออะไร เมืองทางเมืองหนาวเนี่ยอาตมาตอบให้เลยอากาศมันหนาวดื่มไปแล้วเพื่อให้เลือดมันสูบฉีดอ่าใช่ไหมเอ่ย อ่าโยมเนี่ยโยมปุ่นบอกงงเลยนะยุโรปมันหนาวต้องสักนิด <laughs> เลือดเลือดมันสูบฉีดนะเพื่อให้เลือดสูบฉีด อ่า เพื่อทนกับความหนาวได้นะ อ่ามีจิตคิดจะดื่มน้ำเมา สาม พยายามดื่มน้ำเมา สี่ น้ำเมานั้น ล่วงลำคอลงไป ครบองค์สี่นี้ชื่อว่าผิดศีล สุราเมรยะคือผิดศีลข้อที่ห้านั่นเอง ก็ น้ำที่ดื่มนั้นเป็นน้ำเมาจิตคิดจะดื่มพยายามดื่มและน้ำเมานั้นล่วงลำคอลงไป ถ้าจะมีเจตนามาประกอบนี่คือ ก็ถ้าดื่มเพื่อดำรงสังขารให้เป็นไปได้ ตามคำที่พระท่านพิจารณาว่า วิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคหายะเพื่อความ อยู่เป็นสุขเพื่อความอนุเคราะห์พรหมจรรย์นี่คือเวลาพระท่านจะดื่มอะไรตามพระวินัยของพระนี่พระพุทธเจ้าอนุญาตให้พระ ดื่ม ดื่ม น้ำเมาได้ในปริมาณที่ไม่เกิน หนึ่งองคุลีมือฝาบาท เพราะเภสัชบางชนิดเภสัชนี่คือยา ยาบางชนิดจะมีส่วนผสมของพวกสุราและเมรัย อย่างที่บอกว่าที่หมักด้วยแป้งหมักด้วยผลไม้อะไรต่างๆใช่ไหมเอ่ย ยาบางอย่างมีประโยชน์ต่อการระงับเวทนา แต่ต้องดื่มอยู่ในปริมาณที่พระองค์กำหนดไว้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายถ้า เรามีเจตนาเจตนาที่ต้องบริโภคของที่มีส่วนผสม ของหมักของดองตามที่ว่านี้ก็ต้องอยู่ในปริมาณที่ไม่ให้เกิดความ เมาและเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ต่างต่างต่างประเทศนี่ทางยุโรปเนี่ยเขาดื่มแต่ว่าจะอยู่ในปริมาณที่สามารถขับรถกลับบ้านได้นะ แล้วก็ ไม่ถึงขั้น เดินเซไปเซมา <laughs> ไม่ถึงขั้นเดินเซไปเซมาเมืองหนาวเพื่อ เพื่อให้ เลือดมันสูบฉีดนะเลือดสูบฉีดแล้วก็สามารถอยู่กับความหนาวได้อย่างผาสุกนั่นเอง ส่วน ถ้า เสพของมึนเมา ด้วยเจตนาเพื่อต้องการให้เมาอ่าอันนี้นะ เสพของมึนเมาเพื่อเจตนาที่ต้องการจะให้เมา ก็ จะมีอานิสงส์ดังต่อไปนี้ <laughs> จะมีอานิสงส์ดังต่อไปนี้คือ น้ำเมาสุราเมรัยที่บุคคลเสพดื่มให้มากกระทำให้มากย่อมทำให้ไปเกิดในนรกโอ้อันนี้อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆท่านทั้งหลายนะ ดื่มให้มากกระทำให้มากย่อมเป็นไปเพื่อ ทำให้บังเกิดในนรก ในเปรตวิสัยและสัตว์เดรัจฉาน ผลกรรมจากการดื่มสุราเมรัยอย่างเบาที่สุดเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์จะทำให้เป็นบ้า สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ วิบากกรรมของคนขี้เมาหลังต้องไปเกิดในวิบากอันเผ็ดร้อนแล้วพอมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ต้องเจอกับอะไรบ้างนะ เป็นคนใบ้พูดจาไม่รู้เรื่อง ได้แต่ส่งเสียงอ้อแอ้เพราะตอนเมาหนักๆมักจะคุยกับใครไม่รู้เรื่อง หรือชอบด่าทอผู้มีพระคุณ ก็จะมีทำให้เกิดวจีกรรม แล้วต้องพอไปด่าทอผู้มีพระคุณเนี่ยต้องมาเกิดเป็นคนใช้ พูดง่ายว่าพอเหล้าเข้าปาก อ่าเหล้าเข้าปากแล้วสติสัมปชัญญะไม่บริบูรณ์คือเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ก็ สุ่มเสี่ยงต่อการประพฤติผิดด้วยกายและวาจา นะทั้งฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ เนี่ยจะตามมาหมดเลย เพราะศีลข้อห้าเนี่ยมัชฌะปมาทฐานาคือคำว่าปมาทฐานาเนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ทำให้เกิดเป็นคนบ้า เนื่องจากในภพชาติอดีตดื่มเหล้ามามาก เวลาเมาก็ไปทุบตีคนอื่นทุบตีภรรยา ทุบตีบุตรบางคนถึงขั้น ฆ่ามารดาบิดาบังเกิดเกล้าพอตายไปตกนรกกลับมาแล้วกลับมาเกิดใหม่ เวรกรรมนี้ติดมาในภพชาตินี้จึงกลายเป็นบ้า อยู่ดีๆก็มีเสียงคนมากระซิบข้างหูอ่าโรคนี้เนี่ย อ่า ก็อาตมาเคยไปเจอน่ะเด็ก เขาก็ไม่ได้เสพยาเสพติดไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน ทุกอย่างดูดีหมดหน้าตาผิวพรรณแต่อยู่ๆอายุสักสิบ สิบหก ก็มีอาการด้วยว่ามีเสียงแว่ว นะ มีเสียงแว่วเข้ามาข้างหูทั้งๆที่ไม่มีประวัติในการเสพยา ครอบครัวทุกอย่าง perfect นะ แต่อยู่ๆก็มีเสียงกระพริบเสียงกระซิบในหู แล้วก็เริ่มเกิดความหงุดหงิด เหมือนกับว่าเสียงนี่มันมาจากไหนตัวเองได้ยินคนเดียว พ่อแม่เอาไปรักษาหมอก็วินิจฉัยสแกนสมองช็อตแล้วช็อตอีกนะเสียงก็ไม่หาย เนี่ยบางทีวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ถ้าเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมนะ เรื่องกฎแห่งกรรมนี่เนี่ยข้อนี้ดอกที่ว่าอยู่ๆได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหู เห็นภาพหลอน ว่าคนกำลังตามฆ่า นะ นั้นอาการทางจิต ที่เกิดขึ้นที่เป็นสิ่งเฉพาะตนบางทีไปหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์แล้วหาไม่เจอ แต่ก็ต้องหาทางแก้กันไปไปช็อตไฟไปอะไรก็ดี วิธีทางแก้ที่ดีที่สุดก็ ก็ให้เติมบุญกุศล ในสิ่งที่ตรงกันข้าม ก็ บุญกุศลที่ช่วยให้มีสติสัมปชัญญะก็นี่แหละ การสวดมนต์นะการสวดมนต์แล้วก็ โฟกัสในในเรื่องใดเรื่องหนึ่งคือการทำสมาธิเริ่มจากทำสมาธิง่ายๆนับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงร้อย ก็ว่าไปแล้วแต่จริตอัธยาศัยและค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ถ้ามีอาการหนักๆก็ยังไม่พร้อมที่จะมาทำสมาธิ ต้องเริ่มจากอะไรง่ายๆก่อน ปูพื้นด้วยการให้ทานรักษาศีล อ่าแล้วก็ค่อยๆฝึกสติสัมปชัญญะรู้รู้อิริยาบถกำลังนั่งอยู่กำลังเดินอยู่ หรือบริกรรมท่องอะไรสักอย่างหนึ่ง แบบต่อเนื่อง ให้ใจจดจ่ออยู่ในเรื่องนั้น นะเมื่อสติพอกพูนบุญกุศลพอกพูนเข้า สิ่งที่จะมาทำให้ เกิดอาการวิตกกังวลเนี่ยก็ยังเกิดอยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่ามีสติ ก็จะไม่สนใจ เหมือนเรา เหมือนคนธรรมดาทั่วไปนั่งรถ แล้วโดน แล้วเห็นลมเห็นดินเห็นดินเห็นฝุ่นเราก็แค่ผ่านไป ไม่ไม่ไปสนใจ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก็ผ่านไปมันก็ผ่านไป เนี่ยแต่คนที่มีวิบากกรรมเนี่ยมันจะปล่อยผ่านไม่ได้ มันจะตอกย้ำมันจะดังก้องอยู่ในหัวในความคิดตลอดเลย วิบากต่อไปก็คือ เกิดเป็นคนปัญญาอ่อนมีสติปัญญาไม่สมบูรณ์ แม้จะเรียนหนังสือได้บ้างฟังครูอธิบายหลายครั้งก็ไม่เข้าใจ อ่านหนังสือหลายรอบก็จำไม่ได้ แตกต่างจากคนที่ไม่มีวิบากกรรมด้านนี้ เล่าเรียนวิชาอะไรก็แตกฉานเข้าใจง่ายนำไปใช้ได้ทันที แต่ท่านทั้งหลายถ้า เราย้อนดูตัวเราเองนี่ถ้าเอ๊ มันไม่ค่อยเข้าหัว <laughs> มันเข้าหูซ้ายแล้วมันก็ออกไปทางไหนก็ไม่รู้นี่นะ เนี่ยแสดงว่าแต่ละคนแต่ละท่านก็จะมีวิบากกรรมเรื่องนี้ วิบากกรรม สุราตรงนี้ แม้แต่ตัวอาตมานี่เคยเป็นนะ ตอนมาเริ่มเรียนภาษาบาลีใหม่ๆเนี่ย มันไม่เข้าหัวเลย <laughs> ตอนนั้นเป็นนาคพอพอเป็นนาคชุดขาวมาตอนนั้นอายุสิบแปดเนี่ยมากะว่าเราจะเรียนบาลีเต็มที่เลยอพอมาใส่ชุดขาวเป็นผ้าขาวเตรียมบวชเนี่ยเอาบาลีมาท่องโอ้โหปวดหัว ง่วง <laughs> หัวพอมาท่องสิโยอังโยดิโอ้ยหัวทิ่มเลย มึนตื้อไปหมดเลย ก็เอ๊ะทำไมเกิดขึ้นทำไมเป็นอะไรอย่างนี้แหมตอนเรียนมัธยม ปลายนี่ฟังครูนิดนิดหน่อยหน่อยผ่านหัวดูนิดหน่อยไปสอบนี่ได้คะแนนเยอะแล้ว <laughs> แต่พอหัวมาจดจ่อกับภาษาบาลีนี่ปรากฏว่า ไม่เข้าหัวเลย แต่พอเปลี่ยนสถานะจากชุดขาวเป็นสามเณรปุ๊บลื่นเลย <laughs> เออนี่ก็แปลกเหมือนกัน แปลกมากเลยถึงเหมือนกับว่าโอ้โหบุญ <laughs> นี่ถ้าถ้าไม่มองเรื่องวิทยาศาสตร์ไม่มองเรื่องแพทยศาสตร์นะจะมองเรื่องเดี๋ยวตามพุทธศาสตร์ตามที่พระพุทธเจ้าบอกเนี่ยเมื่อกรรมเบาบาง เมื่อกรรมเบาบางเมื่อบุญ บุญสูงขึ้นมันก็จะลื่นนะ พอบุญจากการบวชสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ทำให้วิบากกรรม ที่เคยผิดพลาดมาในอดีตเกี่ยวกับสุราก็จะเบาบางลง ทำให้สติสัมปชัญญะ การจดจ่อสติปัญญาก็ ดีกว่าเดิม เนี่ย วิธีแก้ไขตามหลักพุทธศาสตร์เลยถ้ามีลูกหลานญาติมิตร กำลังประสบกับวิบากกรรมสุราแม้แต่ชาตินี้ไม่เคยไปเสพไปดื่มนะแต่เอ๊ะทำไม มันไม่จำเลยนั่นว่ามีเศษกรรมการแก้ไขก็คืออ่ะมาเติมบุญ ให้ทานรักษาศีลสวดมนต์ทำสมาธิ ก็กรรมจะเบาบางแล้วก็จะดีขึ้นตามลำดับนั่นเอง ข้อต่อมาทำให้เกิดเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ไม่ว่าจะเป็นตะกรวดงูไส้เดือน หรือนาคชั้นล่างนาคนะ เป็นนาคชั้นล่างทั้งหลาย มักเคยเป็นคนขี้เมาทั้งสิ้น เพราะซ้อมคลานอยู่เสมอๆเอออันนี้ก็เป็นอุปนิสัยตามเหตุผล คนคนเมาจะเดินดีๆไม่ได้ <laughs> โอ้อย่าซ้อมนะซ้อมคลานนะหมอบคลานด้วยเนี่ย ทำจนเป็นนิสัย ซ้อมคลานจนเป็นนิสัย พอละโลกไปแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีหนึ่งก็สุดท้ายได้ไปคลานจริงๆ โดยการเสวยอัตภาพใหม่ ในการเป็นสัตว์เลื้อยคลาน นะ สัตว์ทั้งหลายไม่รู้วิบากที่ตัวเองประสบ นะไม่รู้วิบากกรรมตรงนี้ มันพระพุทธเจ้าตรัสรู้ค้นพบความจริงแล้วนำมาเล่าให้พวกเราฟัง นะทุกอย่างล้วนเกิดจากผลของกรรม นะ นั้นเอ่อ กรรมข้อสุราข้อนี้ถือว่า เมื่อเหล้าเข้าปาก ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ผิดหมดเลย <laughs> ผิดหมดเลยเพราะอะไรสติสัมปชัญญะรู้ดีรู้ชั่วไม่มีแล้ว จึงบอกว่าน้ำนี้เป็นน้ำเปลี่ยนนิสัย นะเพราะฉะนั้น จะให้ดีงามก็เมื่อจะต้องบริโภค น้ำดื่มหรืออาหารที่มีส่วนผสมของสุราและเมรัย ให้เราตั้งเจตนาว่าเราจะดื่ม เราจะบริโภคไปเพื่ออะไร นะเพื่ออะไรเราถามเหตุผลตัวเองว่าเพื่ออะไร บัดนี้มีความจำเป็นหรือไม่อากาศหนาว เมืองไทยก็ไม่หนาว <laughs> เมืองไทยก็ไม่หนาวแต่ก็ เพื่อสุขภาพ <laughs> หรือเปล่าก็ ก็คือดื่มจนติดเสพติดไงเมื่อดื่มเมื่อเสพจนติดจึงให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ปัจจุบันก็ หมายเอา ยาเสพติดทุกชนิด ยาเสพติดทุกชนิด ถึงไม่ได้เสพผ่านลำคอลงไป นะไม่ได้เสพผ่านลำคอลงไปนะเพราะในพระไตรปิฎกนี่คือต้องผ่านลำคอลงไปเดี๋ยวนี้ทางทางเส้นเลือด ทางสูด หรือ อ่าบุหรี่นะบุหรี่เนี่ย เอ๊ยยังไงสมัยในพระไตรปิฎกบอกไม่มีไม่มีบุหรี่ <laughs> มันไม่ผิดนะแต่ถ้าสิ่งที่เสพแล้วติดแล้วให้โทษ เป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คือผิดหมดเลย นะ คือยา เสพติดที่เสพเข้าไปในร่างกายด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง นะ แล้วทำให้สติสัมปชัญญะไม่บริบูรณ์ การแยกแยะผิดชอบชั่วดี ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งนั้นชื่อว่าเป็นการผิดศีลข้อที่ห้า โดยประการทั้งปวง อ่านี่ก็เป็นข้อวินิจฉัยที่อาตมานำมาเล่าให้ฟังก็อย่าเพิ่งเชื่อนะเอาไปพิจารณาก่อนว่าเออมันดีไม่ดีนะก็ค่อยว่ากันนะ ก็นานาจิตตังแต่ละคนแต่ละท่านก็มี ความ คิดมีเหตุผลเป็นของตนเองแต่เหตุผลนั้น จะอยู่ในหลัก ที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมหรือไม่ก็ต้องเอาเหตุผลมาจับกันตามหลักกาลามสูตรเลยนะ เสพเข้าไปเป็นคุณหรือเป็นโทษนะ เป็นคุณหรือเป็นโทษเสพเข้าไปจิตหมองหรือจิตใสนะ เสพเข้าไปสุ่มเสี่ยงต่อการสร้างบุญหรือสร้างบาปนะ แล้วก็มาวินิจฉัยกันว่าผิดหรือถูก นะผิดหรือถูก เพราะฉะนั้น นี่ก็เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับ ศีลข้อที่ห้าสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา ที่ทุกท่านได้ตั้งใจสมาทานรักษากันมาอย่างดีอย่างดีนะ ส่วนอานิสงส์ผลบุญของการรักษาศีลข้อนี้งดเว้นจากการ งดเว้นจากการเสพสิ่งมึนเมาให้โทษเป็นตั้งความประมาท เราก็จะมีอุปนิสัยแห่งความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ นะ คือ อย่างเช่นสมมุติว่าทั้งชาตินี้ไม่ผิดศีลเลยหรือหรือหรือผิดน้อยนะ เอาเอาเอาคิดเป็นวันวันหนึ่งแล้วกัน วันวันหนึ่งเราเป็นผู้ดำรงชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะได้บริบูรณ์ขนาดไหน มีสิ่งใดที่เข้ามาในร่างกายของเราแล้วทำให้สติสัมปชัญญะไม่บริบูรณ์หรือไม่ ถ้าวันวันหนึ่งสติสัมปชัญญะเราบริบูรณ์ เราก็มีอุปนิสัยของผู้ที่มีสติบริบูรณ์ ดำรงชีวิตไปหนึ่งวัน อ่าหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งชาตินะ หนึ่งชาติใช้ชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะสัมปชัญญะ แยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ เกิดอีกกี่ภพกี่ชาติเราก็จะเป็นบุคคลที่มีสติสัมปชัญญะแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ นะ อ่าก็มีตัวอย่างให้เห็นในยุคปัจจุบันที่ว่า ทำไมคนยุคปัจจุบัน แยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ได้นะ หรือบางคนไม่เมา นะ ไม่เมาไม่ได้เสพอะไรให้เมาแต่แยกแยะไม่ได้ว่าอันนี้อันนี้มันผิดนะ อันนี้มันผิดมันไม่ดี กับบางคนนี่ไม่ต้องให้ใครสอนเด็กบางคนเกิดมาไม่ต้องให้ใครสอนสามารถแยกแยะได้ว่าอันเนี้ยมันไม่ดี อันเนี้ยมันดีอันเนี้ยควรทำอันนี้ไม่ควรทำ ก็อานิสงส์ตรงนี้ก็มาจากการเป็นผู้มีศีลบริบูรณ์โดยเฉพาะศีลข้อที่ห้า เพราะฉะนั้นศีลทั้งห้าข้อเนี่ยศีลทั้งห้าข้อตามที่อาตมาว่ามายาวเหยียดเกือบสามสัปดาห์เนี่ย ก็ ศีลข้อที่ห้าคือธรรมชาติที่ทำให้เกิดเป็นมนุษย์ นะมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบคือมีศีลห้าที่บริบูรณ์ คือการงดเว้นจากการทำลายชีวิต งดเว้นจากการ ลักของผู้อื่น งดเว้นจากการ ผิดลูกภรรยาสามีผู้อื่นงดเว้นจากการ พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้องดเว้นจากการ ดื่มสุรายาเสพติดให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ก็ ทำให้เป็นผู้เป็นมนุษย์ศีลห้าที่บริบูรณ์ทำให้ความเป็นมนุษย์ของเรานี่ครบถ้วนบริบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศีลข้อใดข้อหนึ่ง บกพร่องไปความเป็นมนุษย์ก็จะหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมนุษย์เพียงกายแต่จิตใจนั้นไม่ใช่มนุษย์ นั้นถ้าจะเป็นมนุษย์ทั้งกายทั้งใจศีลห้าต้องครบถ้วนบริบูรณ์ นะ ศีลข้อหนึ่งหายไป ถ้าศีลข้อหนึ่งหายไป เราก็จะมีคุณธรรมที่ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน จำพวก ล่านะนักล่าทั้งหลายเพราะสัตว์นักล่าจะไม่คำนึงถึงชีวิตผู้อื่น นะ ชีวิตสัตว์อื่นคืออาหาร นะนั่นคือนั่นคืออัธยาศัยของสัตว์นักล่า ส่วนศีลข้อที่สอง ก็ ไม่มีศีลข้อที่สองก็จะมีคุณธรรมเหมือนสัตว์เดรัจฉานเช่นเดียวกัน สัตว์เดรัจฉานจะไม่สนใจว่านี่สมบัติทรัพย์สินของใคร นะ ตาม สถานที่ท่องเที่ยวลิง <laughs> ลิงเห็นกระเป๋าก็มากระชากเอาเลยนะเราเสมอกันแล้วนะมนุษย์คนไหนที่มีอุปนิสัยตรงนั้นก็มีคุณธรรมมีภูมิจิตที่เสมอกับสัตว์เดรัจฉาน ศีลข้อที่สามมนุษย์ที่ไม่สำรวมระวังในศีลข้อที่สามก็จะมีคุณธรรมเสมอด้วยสัตว์เดรัจฉาน ที่จะไม่สนใจว่าอ่านี่พ่อนี่แม่นี่ลูก นี่ใครก็คือถึงเวลาผสมพันธุ์ก็จะ มั่วซั่วไปหมดเลย อ่ะศีลข้อที่สี่ก็เช่นเดียวกันยิ่งศีลข้อที่ห้า ยิ่งหนักเลยนะ สัตว์เดรัจฉานก็ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี อ่านี่คือตัวอย่างที่มองเห็นเห็นได้ เพราะนั้นมนุษย์ต่างจากสัตว์เดรัจฉานตรงที่ว่ามนุษย์สามารถแยกแยะอะไรดีอะไรชั่ว แล้วสามารถสร้างสรรค์ความเจริญให้ตนเองให้ผู้อื่นและให้สังคมโลกได้ อ่าสิ่งที่มนุษย์ต่างจากสัตว์เดรัจฉานคือตรงนี้เพราะก็คือความมีศีลนั่นเอง ศีลห้าที่บริบูรณ์ทำให้ เราเป็นมนุษย์ทั้งกายและใจ นะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ นะเรื่องเกี่ยวกับองค์แห่งศีล นะทั้งห้าข้อ ลากยาวจนมาถึง ศีลข้อที่ห้าแล้ว ก็ ก็ให้ทุกท่านนะไปทบทวนนะไปทบทวน ถ้ามีคำถามอะไรจะเพิ่มเติมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาตมาก็จะมาตอบให้ เอาละสำหรับวันนี้ ก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอความสุขสวัสดี ความผ่องใสแห่งกายวาจาและใจความ มีสมบัติภายนอกสมบัติภายใน ใจสะอาดสว่างสงบสดใสจงบังเกิดมีแก่ทุกท่าน ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อเทอญเจริญพร